สวัสดีครับวันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์เรื่อง Squid Game กีฮุนนั่งกินข้าวอยู่แม่ของเขายื่นเงินให้เพื่อให้เขาพาลูกสาวไปเลี้ยงวันเกิดต่อมากีฮุนก็แอบขโมยบัตร ATM แม่ออกไปกดเงินแล้วไปแทงม้าจนได้เงินมาก้อนหนึ่งเขาหวังจะเอาเงินนี้ไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกสาวแต่ก็ถูกเจ้าหนี้วิ่งไล่ตามเสียก่อนเขาวิ่งไปชนหญิงคนหนึ่งจนล้มลงเธอชื่อว่าแซบยอกเขารีบขอโทษเธอและวิ่งหนีไปเจ้าหนี้วิ่งตามมาจนทันกีฮุนเลยควักเงินส่งให้เจ้าหนี้แต่เงินก็หายไปเสียแล้วสุดท้ายกีฮุนเลยไปคีบของขวัญในตู้มาให้ลูกสาวแทนหลังจากกีฮุนพาลูกไปส่งบ้านเขาได้เจอกับเซลแมนที่เสนอให้เล่นเกมตักจีถ้าใครชนะก็ได้เงิน100,000 วอนแต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ต้องโดนตบหน้ากีฮุนเล่นอยู่หลายตาโดนตบหน้าไปหลายทีจนหน้าชาสุดท้ายเขาก็ชนะและได้เงินมาจากนั้นเซลแมนก็ชวนเขาสมัครแข่งเกมพร้อมยื่นนามบัตรให้กีฮุนจึงตัดสินใจเล่นเกมเมื่อขึ้นมาบนรถตู้ก็ถูกวางยาจนสลบโผล่มาอีกทีก็ถูกจับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพามาไว้ในห้องเล่นเกมกีฮุนได้เจอกับลุง001และมาเฟียที่กำลังลากแซบยอกออกมาตบตีกีฮุนเห็นเธอเข้าพอดีเลยมาถามหาเงินที่ถูกขโมยไปแล้วชายชุดชมพูก็โผล่ออกมาเกมแรกเริ่มต้นขึ้นซึ่งมีชื่อว่า AEIOU หยุดกีฮุนได้เจอซังอูในนั้นเขาเป็นน้องที่อยู่บ้านใกล้กันมาตั้งแต่เด็กเมื่อเกมเริ่มขึ้นผู้เล่นที่ไม่ยอมหยุดก็จะถูกยิงตายทันทีพวกเขาวิ่งหนีตายกันจ้าละวันกระสุนปืนยิงออกมาไม่ยั้งแล้วลุง001ก็ขยับเข้าใกล้เส้นชัยไปได้เรื่อยๆกีฮุนเผลอสะดุดช่วงที่ตุ๊กตาหันกลับมาพอดีโชคดีที่อาลีมาช่วยไว้ได้ทันและผ่านรอบแรกไปจนได้หลังจบเกมแรกผู้เล่น212ก็ออกมาโวยวายไม่อยากเล่นเกมต่อทุกคนเลยได้โอกาสโหวตอีกครั้งเสียงข้างไหนมากกว่าถือว่าชนะซึ่งยอดเงินรางวัลสะสมในเกมแรกก็ประกาศออกมาซึ่งมีเงินรางวัลสูงถึง 25,500 ล้านวอนผลโหวตทำให้ผู้เล่นทุกคนต้องยกเลิกภารกิจกลับบ้านไปแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกเชิญให้กลับมาเล่นเกมอีกครั้งโดยเกมที่2เป็นเกมที่ให้เลือกสัญลักษณ์ต่างๆบนประตูพวกเขาได้รับน้ำตาแล้วรูปสัญลักษณ์ที่เลือกและให้แกะออกมาจากพิมพ์โดยไม่ให้หักกีฮุนเลียน้ำตาลจนสามารถตัดออกมาเป็นรูปร่มได้สำเร็จเกมที่3เป็นเกมชักเขย่อกีฮุนรวมทีมได้10คนมีทั้งผู้หญิงคนแก่ตอนแรกเขาก็ท้อใจแต่สุดท้ายก็เอาชนะทีมชายล้วนได้ด้วยแผนการของลุง001ลุง001เริ่มมีอาการหลงลืมเขาฉี่รดกางเกงจนกีฮุนต้องถอดเสื้อไปคลุมให้แล้วเกมที่4ก็เริ่มขึ้นทุกคนจับคู่กันและได้รับลูกแก้วคนละ10ลูกพวกเขาต้องแข่งขันเอาลูกแก้วมาเป็นของตัวเองให้ได้มากที่สุดกีฮุนก็หลอกคุณลุง001ที่หลงหลงลืมลืมจนเกือบชนะแต่ก็โดนลุงจับได้ลุงเห็นความดีที่ผ่านมาของกีฮุนเลยยอมมอบลูกแก้วให้ทำให้ลุงตกรอบไปทันที แล้วพวก VIP ก็เดินทางมาถึง พวกเขามาดูเกมที่ 5 พร้อมๆกัน มันคือเกมเหยียบกระจก ถ้าเลือกผิดคือตาย เมื่อเกมเริ่มขึ้น กีฮุนได้เลือกชุดหมายเลข 16 ทำให้เขาได้เล่นเกมเป็นลำดับสุดท้าย ซึ่งถือว่าโชคดีมาก เพราะคนที่เลือกเลขลำดับก่อนหน้าได้ตายไปเกือบหมดแล้ว สุดท้ายเกมนี้ก็มีคนรอดชีวิตมา 3 คน คือกีฮุน แซบยอกและซังอู แต่แซบยอกโดนลูกหลงจากเศษแก้วทำให้บาดเจ็บสาหัส เมื่อซังอูเห็นว่าเธอใกล้ตายเลยจัดการฆ่าทิ้ง กีฮุนโกรธมากและเกมสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้น มันคือเกมปลาหมึก กีฮุนสามารถเอาชนะซังอูได้ กีฮุนอยากให้ซังอูรอดไปด้วยกัน แต่ซังอูไม่อยากรอดไปพบกับความจริงอีกแล้ว เขาเลยแทงตัวเองจนตายทำให้กีฮุนชนะไปในที่สุด1 ปีผ่านไป กีฮุนได้รับคำเชิญให้ไปพบกับคนสร้างเกม เมื่อมาถึงก็เจอกับลุง001 เขาโกรธมากที่รู้ว่าลุงเป็นคนสร้างเกมและหลอกเขามาตลอด ลุงเลยขอเล่นเกมกับกีฮุนเป็นครั้งสุดท้าย กีฮุนเอาชนะมาได้ แล้วลุงก็สิ้นใจไปทันที หลังจากนั้นกีฮุนก็ไปย้อมผมสีแดง เขาตัดสินใจเดินทางไปหาลูกแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้วก็บังเอิญเจอกับเซลแมนในตอนต้นเรื่อง กีฮุนได้นำบัตรและตัดสินใจเข้าแข่งขันเกมอีกครั้ง เพื่อโค่นล้มผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ